ฉันไม่ได้คิดฆ่าเธอ เธอมีความหวาดหวั่นข้อไหน นี่คือถ้อยคำที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงมีพระราชหัตถเลขาส่วนพระองค์ ถึงกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ หรือวังหน้า ในช่วงที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ความไม่ไว้วางใจ และความตึงเครียดอย่างที่สุด ย้อนกลับไปในสมัยนั้น วังหน้า หรือสถาบันกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ถือเป็นตำแหน่งสำคัญ เป็นดั่งผู้สำเร็จราชการทหารบก ทหารเรือ คานอำนาจกับพระมหากษัตริย์โดยตรง แต่เมื่อบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคใหม่ รัชกาลที่ห้า มีพระราชประสงค์จะปฏิรูปประเทศให้ก้าวทันโลกตะวันตก อำนาจและบทบาทของวังหน้าเริ่มถูกจำกัดลง ความหวาดระแวง ความไม่พอใจ และความกลัวจึงก่อตัวขึ้นระหว่างวังหลวงกับวังหน้า จดหมายฉบับนั้นจึงไม่ใช่แค่ตัวอักษรธรรมดา หากแต่เป็นเสียงสะท้อนของกษัตริย์ผู้ทรงเผชิญกับวิกฤตความขัดแย้งภายในราชสำนักไทยครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ คำถามคือ เหตุใดพระองค์จึงต้องเขียนถ้อยคำที่จริงใจและหนักแน่นเช่นนั้น และเบื้องหลังความสัมพันธ์อันตึงเครียดระหว่างรัชกาลที่ห้ากับกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ แท้จริงแล้วมีเรื่องราวซ่อนอยู่มากเพียงใด เมื่อครั้งวิกฤตวังหน้า กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ทรงไปอาศัยอยู่ที่สถานกงสุลอังกฤษนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงกรมพระราชวังบวร ใจความในเอกสารนี้ทรงแสดงให้เห็นว่า พระองค์ไม่มีความคิดจะกำจัดกรมพระราชวังบวร อย่างที่ทรงหวาดหวั่น วิกฤตวังหน้า เมื่อครั้งเกือบเกิดสงครามกลางเมืองในพศ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด จากเหตุการณ์ปะทะระหว่างวังหลวงกับวังหน้า ภายหลังเหตุเพลิงไหม้อาคารในวังหลวง วังหลวงกับวังหน้า ต่างระแวงตั้งคำถามอีกฝ่าย เหตุการณ์นี้ทำให้กรมพระราชวังบวร หวั่นว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะทรงคิดกำจัดหรือลดอำนาจของพระองค์ กรมพระราชวังบวรจึงทรงไปอาศัยอยู่ที่สถานกงสุลอังกฤษ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเหตุการณ์ความสับสนนี้ สร้างบรรยากาศน่าหวาดหวั่นในเมือง ไปจนถึงสถานทูต แม้ว่าภายหลังต่อมาเหตุการณ์คลี่คลายลงได้จากพระปรีชาอันสุขุม และกำลังความสามัคคีของขุนนางและราชวงศ์ แต่เหตุการณ์ระหว่างนั้นยังมีเอกสารที่บอกเล่าความสัมพันธ์ และการติดต่อระหว่างเจ้านายทั้งสองพระองค์หลงเหลืออยู่ด้วย
พระราชหัตถเลขา เอกสารที่ว่านี้คือเอกสารสำเนาพระราชหัตถเลขาในรัชกาลที่ ห้า ถึงกรมพระราชวังบวร ซึ่งนายไพโรจน์โพไซ อดีตบุคลากรพาณิชยการธนบุรี เล่าว่าค้นพบโดยอังเอิญเมื่อครั้งไปเยี่ยมสถานทูตโปรตุเกสเพื่อค้นหาเอกสารเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโปรตุเกสและไทย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เอกสารในรัชกาลที่ ห้า ที่นายไพโรจน์ขออนุญาตถ่ายเอกสารมาว่า พระราชหัตถเลขาถึงกรมพระราชวังบวร ลงวันสาม สิบสามค่ำปีจอฉะโศก ด้วยการที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นการใหญ่ไม่เคยมีเลย ฉันมีความเสียใจมาก เธอไปอาศัยอยู่ที่บ้านกงสุลอังกฤษนี้ ด้วยเหตุอันใด ฉันไม่ได้คิดจะฆ่าเธอ เธอมีความหวาดหวั่นข้อไหน เธอก็รู้อยู่เองว่าในแผ่นดินเราปัจจุบันนี้ ผู้ใดมีความผิดใหญ่หลวงที่ควรจะต้องตายก็ฆ่ากันไม่ได้ โดยอาศัยการยุติธรรมเป็นที่ตั้ง นี่เธอมีความสะดุ้งหวั่นหวั่นถึงชีวิต จะคิดการเกินไปดอกกระมัง หรือมีความผิดใหญ่อยู่ในใจจึงได้มีความร้อนระแวงกัน ก็ไม่มีความสำคัญเลย ไม่ควรจะเป็น ฉันไม่ได้โกรธเธอ เธอมาโกรธฉันข้างเดียว ฉันเสียใจหนัก เธอทำการถึงเพียงนี้ จะพาให้เสียชื่อแผ่นดินไปทั้งสองฝ่าย ก็เธอจะคิดต่อไปอย่างไร จึงจะเป็นการดี การชอบ อย่าให้ราษฎรได้ความเดือดร้อน วันๆต่อไป การที่เป็นไปนี้ ฉันก็ไม่ได้ทราบชัด ต่อเจ้าคุณมาบอกว่า เธอกลัวฉันฆ่าเธอ การนี้ ฉันไม่ได้คิดเลย ถ้าเธอคิดเห็นการอย่างไร จะเป็นการเรียบร้อย สิ้นสงสัย เลิกแล้ว เป็นการดี จงมีหนังสือสำคัญมาให้รู้ด้วย บันทึกเอกสารที่วังหน้ามีไปถึงรัชกาลที่ห้าว่า กรมพระราชวังบวรตอบ น้อมเกล้าคำนับทูลพระกรุณาให้ทรงทราบ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธทาสได้รับพระราชหัตถเลขา ทราบความทุกประการ พระเดชพระคุณหาที่สุดมิได้ ด้วยข้าพระพุทธเจ้าตั้งใจทำราชการฉลองพระเดชพระคุณด้วยความสัตย์สุจริต มิได้คิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลย ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าไม่ทรงชุบเลี้ยงแล้ว จึงได้มาพึ่งโกเวอร์แมน อังกฤษ ได้บอกหนังสือเขาไปแล้ว ควรมิควรสุดแล้ว แต่จะโปรดน้อมกล่าวถวายมาณวัน สี่ สิบสี่ค่ำปีจอฉะโศก พระราชหัตถเลขาที่ว่า ฉันไม่ได้คิดฆ่าเธอ เธอมีความหวาดหวั่นข้อไหน ไม่เพียงสะท้อนความจริงใจของรัชกาลที่ห้าเท่านั้น แต่ยังเผยให้เห็นความเปราะบางของสถาบันการปกครองไทย ในช่วงเลี้ยวหัวต่อของประวัติศาสตร์ จากความหวาดระแวงในวันนั้น สู่การยกเลิกตำแหน่งวังหน้า อย่างถาวรในเวลาต่อมา นี่คือหนึ่งในบทเรียนสำคัญว่าอำนาจและความไม่ไว้วางใจ อาจสร้างวิกฤตที่สั่นคลอนราชสำนักได้เพียงใด แต่คำถามที่ยังคงค้างใจนักประวัติศาสตร์ก็คือ เหตุการณ์ครั้งนั้น หากไม่ได้รับการแก้ไขด้วยพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่ ห้า แล้ว ประเทศไทยอาจเปลี่ยนแปลงไปในเส้นทางที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงหรือไม่ นี่คือเรื่องราวจากหน้าประวัติศาสตร์ที่ยังคงทำให้เราขบคิด หากคุณอยากติดตามเรื่องราวลึกซึ้งเหล่านี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามและพบกันใหม่ที่ช่อง แรงใจล้านวิว ที่ซึ่งทุกเรื่องเล่าคือแรงบันดาลใจและมุมมองใหม่ให้ชีวิตของเราครับ